ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่บ้าน ลุงชายนะครับ นี่ครับอยู่เฮียน ลุงชายหัวลำชาตินะครับ โอ้คนดูคนมันเอาเห็นอย่างอยู่ เห็นอย่างลุงชาย ห่านพูดสิ โอ้โอ้คนมันเนาะ มันขี่เกียร์ อันนี้เฮียน แม่ยายสงกับใบเลี้ยงตะกี้อยู่นี่โอ้ยลูกหลานมาเล่นอยู่นี่ว่าหน่อย มากินบักม่วงสมก็มากินอยู่นี่แล้วก็บักละบักยุ ผู้ใดเนี่ยวัดบ้านตัว ห่มม่วงใหญ่ ที่ข้างผู้เก่าเรากำลังเฮ็ดใหม่ พี่แขนบ้างเด้อพี่แขน ไล่สดให้เบิ่งหน่อยเด้อ ผู้ไล่สดนี่ละนายชนะคนชาตินี่ละไล่สดให้ลุงอ่ะ มีเวลามีโอกาสก็มาเยี่ยมมายาม ตามข่าว ชมบรรยากาศรอบเฮียนนะครับ งัวใหญ่ไปใส่งัวงามอ่ะ โอ้งัวใหญ่ไปหน้าแล้ว งัวงามราคา40,000 กว่า งามครับ ปลูกครับห่มร่มรื่นดีครับโอ้ บักนาว บักขาม เอาผู้บ่มีผู้เกี่ยวก็ตายเนาะ แม่นอยู่ ที่เฮ็ดจังไดล่ะสิเอาออกไปฝังกิ่งหัวติ
ไปฝังที่หัวครับเดี๋ยวไปหน้า
โอ้
มื้อนี้ฝังที่หัว นี่ไม้ยุ่งเอาไว้
ไม่ยุ่งตินี่
นี่ยุ่ง
โอ้ของดีเด้นี่ยุ่ง
แต่ว่าพระหอมมันเด่นมื้อนี้
ตัวเนี้ย
มดฟันแล้ว
โอ้ไม่ต้องหอมเลย เอาอีหุ่มก็งามไหมบ่อีหุ่ม
นี่ผู้กิน
เอา
ต้นนี้ก็ตัดลงมาให้มันเป็นพุ่ม ดอกเหลืองอลาม
แม่นอยู่
จะนั่งขึ้นไปให้มันอยู่นี่
อานั่งกำลังไต่ช่วยกันไปอยู่ครับ กำลังจัดแจง วันนี้เสากำลังย่างไปกับมนทาง
แล้วก่อน
วันนี้เสา ย่างน้ำมนทางไงบ่ดอกแค่ก็มาปลูก เกิดดี
ปลูก ก้อน
ตายอยู่ตัวนี้ โอ้คนรับชม 2,000 คน
อันเนี้ย คือเร็วเนี่ย
<laughs> เร็วตัว สองคน
สองคนหรือ2,000
สองคนแล้วถึง2 วันดอก เป็นทหารมากครับบุนี่ นายทหาร ว้ย ตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งไป
บ่
โอ้
ทำบ่ละกูกับมี่
โอ้บรรยากาศนะว่าเป็นหยังนั่นน่ะ โอ้ปลาขังไว้เต็มมุงอยู่ โอ้ ร่มรื่นดีเนาะ เนี่ย ขอเชิญโน้ได้ป้ายนี่มาจะใส่ ย่างโกเลย ขอเชิญพุทธศาสนิกชนแสดงมุทิตาพระเดชพระคุณตรงหน้าแต่ โอ้เพิ่นได้ป้ายมาย่างโกเลย สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว ใช่ล่ะ โอ้หมู่นี่สงกรานต์นี่เก่าท่าเลยครับนี่ ในการสงกรานต์มองกินเราพัก โอ้ยยอดบักกี่เล็กแกงในนางงัวเนาะ คักเพิ่นหยังนี่ เพิ่นได้อันนี้มาจะใส่คือดีแท้เนี่ยว่าน่ะ เขียงไงเพิ่นน่ะ ป๊าด โอ้ยขึ้นจังได๋ หอยแอ่งน้ำ นั่งกิน เฮ็ดดีบ่ ของไง ของไงก็มี ครับ ไปตามห้องเรียน ครับ
ตามไม่มีอะไรตัว
ไปละ
แค่สิไปเอาอย่างนั้นลงมาตามแบบ
อย่างเอิ้นว่าชาติแน่นี่มันเหลืออยู่นั่นเปอร์เซ็นต์นี่ เหลืออยู่30กว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ไล่ไว้แต่เบิ่ง สด แก่นก็เลยก็สิเห็นนำ
อะไรก็เป็นหรอก
ไล่แต่อันผู้อื่นไล่เบิ่งเห็นเป็นบ่
ฮะ
ผู้อื่นไล่ก็เบิ่งได้อยู่แม่นบ่
เบิ่งบ่ได้แล้วคันบ่เปิด
เฮาก็มันก็มีให้เบิ่งอยู่ โอ้ยอย่างกระติกแหมว่าน่ะ สวยงาม <laughs>
ไม่เคยเห็นได้
อันนี้ก็สวยงามว่าน่ะมีนมพร้อม